เรื่องของการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนะครับในพื้นที่จังหวัดแพร่ครับโดยที่ทางจังหวัดแพร่ได้นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.ลงพื้นที่ให้บริการด้านการแพทย์เชิงรุกร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวังชิ้น ที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ปากหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ปากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ครับนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางสาวทิติมาสุภาพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่เปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอ.สว.ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ลงพื้นที่ให้บริการเชิงรุกแก่ประชาชนพร้อมทั้งมอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุมอบถุงยางชีพและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นักเรียนรวมถึงมอบพันธุ์ปลากินพืชแก่ตัวแทนชุมชนเพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน ให้บริการตรวจรักษาโรคทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันและการรักษาด้านทันตกรรมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชน ที่สำคัญได้แก่โครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำแม่ปากในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและอุทยานแห่งชาติเวียงโกไสโครงการติดตั้งกล้อง CCTV 12 จุดโครงการปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตหมู่ที่ 4
พร้อมกันนี้ได้นำหน่วยงานราชการต่างๆ ทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอลงพื้นที่จัดกิจกรรม ในลักษณะของหน่วยบริการเคลื่อนที่เชิงรุก หรือโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เพื่อให้บริการประชาชนพื้นที่ห่างไกล โดยบูรณาการงานบริการจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน และรัฐวิสาหกิจในลักษณะของศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ หน่วยงานต่างๆ ได้ร่วมกันจัดบริการให้แก่ประชาชนจำนวน 60 หน่วยงานค่ะ